Mission To The Moon Podcast brought to you by
CRG Delivery หลากเมนูอร่อยสั่งได้ง่ายๆ และสะดวกกับ 15 ร้านดังจาก CRG สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียว โทร 1312 CRG we serve the best food for you สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของ Structured Thinking นะฮะ ก็คือความคิดอย่างมีโครงสร้างใช้คำนี้ก็ได้เนาะนะครับ ซึ่งผมเอา บทความมาจาก Medium ที่ชื่อว่า This 3 Minutes Exercise will change the way you solve problems นะผมชอบมากเลย ผมเอาไปอ่านในข่าว นะฮะตอนเช้าแล้วก็มีคนชอบเรื่องนี้มากก็เลยอยากจะมา เล่าให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งนะครับใน podcast แบบอาจจะละเอียดขึ้นนิดนึงผมคิดว่ามีเรื่องอะไรที่อยากเสริมเหมือนกันนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายท่านเคย มีโอกาส ถูกสัมภาษณ์งานแล้วได้รับคำถามทำนองนี้เช่น คุณคิดว่า ตอนนี้เนี่ยมีคน เอาที่สมมติเมืองไทยก็ได้นะฮะมีคนยืนหรือคนนั่งมากกว่ากันนะฮะ หรือคำถามทำนองว่าคุณคิดว่า ขนมปังถูกขายกี่ชิ้นในโลกวันหนึ่งนะครับ คำถามทำนองว่าเอ๊ะคุณคิดว่า ประเทศเราเนี่ยมี รางรถไฟยาวกี่กิโล สมมุตินะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆคำถามพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้คนถามเขาไม่ได้อยากจะได้คำตอบที่ถูกต้องสิ่งที่เขาอยากรู้คือวิธีคิด ซึ่งวิธีคิดเนี้ยสำคัญมากเลยนะเพราะว่าวิธีคิดที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้คือวิธีคิดที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้หมายถึงว่าไม่ได้หมายความว่าต้องออกมาถูกอย่างที่บอก แต่คือมันเป็นการเรียงลำดับ ความคิดการจัดกลุ่มก้อนของการแก้ปัญหาหรือการวิเคราะห์ปัญหานะครับซึ่งในปัญหาที่มันเป็นใหญ่ๆเนี่ยนะฮะการคิดแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยคุณแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นนะครับอ่ะ ผมเล่าตัวอย่างหนึ่งนะกันคือในนี้เขามีตัวอย่างอยู่อันหนึ่งเขาบอกว่าเขาพูดถึงนิวไทสันนิวไทสันเป็นนักดาราศาสตร์ที่ดังมากๆของสหรัฐนะฮะ นิวไทสันเนี่ยก็เป็นอาจารย์ด้วยนะฮะ ก็บอกว่ามีวันนึงมาสัมภาษณ์คล้ายๆกับแคนดิเดตมาช่วยทำงานนะฮะ แล้วก็ นั่งสัมภาษณ์อยู่เนี่ย ตึกที่เขา สัมภาษณ์อยู่เนี่ยมันมีคล้ายกับจะเรียกว่าอะไรเดียวเหมือนโดมแหลมอะโดมแหลมๆขึ้นไปนะฮะเป็น sphere ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เขาก็ถามคนที่มาสัมภาษณ์มี2คนเขาบอก2คนนี้ก็คือเหมือนรอบสุดท้ายแล้วนะฮะเป็นแคนดิเดตที่ ดูแล้วเข้าตาทั้งคู่นะครับอย่างอื่นคือดีพอกันหมดนะฮะ ก็สัมภาษณ์เขาถามคำถามนึงว่าคุณคิดว่าไอ้ยอดแหลมๆที่อยู่บนตึกเนี่ยมันสูง กี่เมตรนะครับ แคนดิเดตคนที่หนึ่งรู้เลยว่าสูงกี่เมตรคือเผอิญรู้พอดีนะฮะว่ามันสูงเท่าไหร่อาจจะอ่านมาหรืออะไรเงี้ยนะฮะก็ตอบเลยทันทีว่าสูงสมมติ 10 เมตรสมมตินะครับ แคนดิเดตคนที่2ไม่รู้ นะไม่รู้แต่เขาบอกว่าเขาขอเดินไปข้างนอกตึกได้ไหมนะฮะเดี๋ยวเขาจะกลับมานะฮะ เขาเดินไปนอกตึกครับแล้วก็ดูเงา ของตัวเอง โชคดีตอนนั้น โชคดีคือไม่ใช่เที่ยงตรงนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาที่มีเงานะดูเงาของตัวเองนะครับ แล้วก็เทียบกับเงาของ เจ้าไอ้แหลมเนี่ยฮะแล้วก็เหมือนกับเทียบว่าเงาของเขาตัวเขาสูงเท่าไหร่เงายาวเท่าไหร่ ไอ้แหลมนี่สูงเท่าไหร่ ไอ้เงาของแหลมนี่เท่าไหร่แล้วก็แหลมนี่น่าสูงเท่าไหร่เปรียบเทียบแบบอย่างนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคำตอบคนที่2เนี่ยแม่นสู้คนแรกไม่ได้นะฮะอาจจะตอบว่า12เมตรอะไรเงี้ยจริงๆมัน10เมตร นะฮะแต่ว่านิวไทสันบอกว่าเนี่ยเขาเลือกคนที่2เหตุผลก็เพราะว่าคนแบบนี้เนี่ย คนนี้เนี่ยนะฮะมีความสามารถในการทำสิ่งเรียกว่า structure thinking ก็คือสามารถที่จะ แก้ปัญหาตรงหน้าเนี่ยโดยการค่อยๆย่อยมันออกเป็นทีละชิ้นเล็กๆได้นะครับ ซึ่ง ยุคนี้เนี่ยถ้าอยากจะเอาคำถามคำตอบไปเป๊ะแบบนี้เนี่ยจริงๆ search หาออนไลน์เอาก็ได้แต่ว่า ไม่ใช่ทุกปัญหาจะ search ผ่าน Google ได้นะฮะคือคำถามที่ว่า มีคนกี่คนในกรุงปารีสอย่างเงี้ยโอเคคุณ search ได้นะฮะแต่คำถามที่ซับซ้อนไปกว่านั้น มันไม่สามารถที่จะถามจาก Google ได้ดังนั้น structure thinking จึงค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนของโลกในทุกวันนี้นะครับ ตัวอย่างในนี้น่าสนใจนะฮะผู้เขียนเนี่ยเขายกตัวอย่างว่าเขามีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งที่เขาชอบกินมากเลยแถวบ้านเขาชื่อ Lemon Grass นะฮะ เป็นร้านอาหารเวียดนามนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากรู้อะนะฮะ ว่า ร้านอาหารเนี้ยน่าจะมีคนมาสักกี่คน นะฮะ เขาตีคร่าวๆว่าสัปดาห์นึงเนี่ยขายได้สัก สมมุตินะเขาตั้งสมมติฐานว่าสัปดาห์นึงนี่มันจะขายได้ 3,000 จานนี่เป็นไปได้ไหม นะฮะนี่คือคำถามใช่ไหม โอเคเขาคิดอย่างนี้ครับเขาอยู่ที่เมืองมิวนิกนะครับไอ้ร้านเนี่ยไอ้ร้านเวียดนามร้านนี้ก็อยู่ที่เมืองมิวนิกเหมือนกันนะครับ เขาบอกเมืองมิวนิกก็มีประชากรประมาณ 1.5 ล้านคนนะฮะ ตีซะคร่าวๆว่า2ใน3อาศัยอยู่ในเขตเมืองนะที่เหลืออยู่ชานเมืองก็ล้านคน2ใน3ก็ล้านคนนะฮะอ่ะ มาแบ่ง นะฮะ เมืองมิวนิกเนี่ยมี10เขต นะฮะ ตีไปกลมๆเลย เท่ากันหมดเขตละแสนคน1ล้านหาร10ได้แสนนะครับถ้าใน100,000คนเนี้ยนะฮะถ้าทุกคนออกไปทานข้าวเที่ยงและ ข้าวเย็นข้างนอก นะฮะคือปกติเนี่ยข้าวเช้าเราก็ อาจจะคนส่วนใหญ่น่าจะทานข้าวเช้าที่บ้านอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าร้านนี้เปิดเฉพาะเที่ยงกับเย็นไม่ได้ขายเช้าด้วยเพราะฉะนั้น ก็นับสมมุติว่าทุกคนในเขตเนี้ยออกไปกินข้าวเที่ยงและข้าวเย็นข้างนอกบ้านนั่นก็คือ14มื้อถูกไหมฮะ14มื้อต่อสัปดาห์ใช่ไหมต่อสัปดาห์ แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าไม่มีใครออกไปกินข้าว14มื้อต่อสัปดาห์แน่ข้าวเที่ยงข้าวเย็นใช่ไหม คนที่อย่างเช่นเด็กเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะทานข้าวที่บ้านนะครับผู้ใหญ่หน่อยก็จะไม่ค่อยออกละนะฮะ ผู้ใหญ่หลายท่านก็รู้สึกอยู่บ้านสบายกว่านะฮะชอบทานอาหารที่บ้านมากกว่าแล้วก็จะมีคนที่ไม่ชอบไปทานข้าวนอกบ้านอ่ะชอบทำอาหารกินเองมากกว่าอะไรเงี้ยก็มีอีกนะฮะ ก็จาก14มื้อต่อคนเนี่ยก็เฉลี่ยเหลือสัก3มื้อแล้วกันนะฮะตัดเด็กตัดอะไรอย่างเงี้ยออกไปนะครับคนที่ทานข้าวนอกบ้านเยอะหน่อยก็จะเป็นคนที่ทำงาน นะฮะเพราะว่า ตอนกลางวันถ้าเกิดว่าไม่เอาข้าวมาเองอันนี้ต้องทานข้าวนอกบ้านแน่นอนนะฮะ ตอนเย็นนะครับหลายคนก็จะต้องไป ทานข้าวกับลูกค้าอะไรแบบนี้นะฮะหรือว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนช่วงเย็นนะฮะก็อ่ะจาก14มื้อต่อคนต่อสัปดาห์เหลือ3มื้อนะฮะก็เป็นตัวเลขที่ make sense นะฮะเป็นตัวเลขที่ make sense ตัดออก เพราะฉะนั้นถ้ามี 100,000 คน3มื้อต่อสัปดาห์นั่นก็คือ 300,000 มื้อต่อสัปดาห์ นะฮะเขาบอกว่าในเขตเนี้ยที่เขาอยู่เนี่ยตีซะว่ามีร้านอาหารอยู่สักประมาณ100ร้านค้าดูจากนับจากความหนาแน่นในเขตตรงที่หนาแน่นที่สุดกับตรงที่หนาแน่นน้อยที่สุดจับมาหารกันอย่างเงี้ยอ่ะได้100ร้านค้าโดยประมาณนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด100ร้านค้าเนี่ยมี 300,000 มื้อถูกไหมต่อสัปดาห์เนี่ยก็แปลว่า1ร้านค้าเนี่ยเฉลี่ยไปเลยเท่ากันเลย 3,000 มื้อต่อสัปดาห์นะฮะ คำถามก็คือว่าไอ้ 3,000 มื้อต่อสัปดาห์เนี่ย ร้านเนี่ยทำได้เปล่า ขายได้ไหมเป็นไปได้ไหมที่จะขายได้ 3,000 มื้อต่อสัปดาห์นะครับก็เขาบอกว่างี้หนึ่งร้านเนี่ยเปิด12ชั่วโมงต่อวันนะฮะ7วันต่อสัปดาห์นั่นหมายถึงว่ามี operating hours คือเวลาเปิดขายเนี่ย84ชั่วโมงนะครับร้านนี้นะฮะ จุคนได้25คน นะฮะ อาหารเสิร์ฟเร็วมากสั่งปุ๊บเรียกว่าแทบจะ 2-3 นาทีได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ให้อย่างนี้เลยฮะ25คนเนี่ยนะครับน่าจะเสิร์ฟอาหารได้ หลังจาก turn โต๊ะแล้วอะไรแล้วเนี่ย น่าจะเสิร์ฟได้ประมาณสัก125จานต่อชั่วโมงร้านนี้นะฮะ125จานต่อชั่วโมงนี่คือ run ที่ capacity 100% เลยนะครับถ้าเสิร์ฟได้125จานต่อชั่วโมงคูณ84เนี่ยนะฮะก็จะเป็น 10,000 กับอีก500จานต่อสัปดาห์นะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครร้านอาหารเต็ม capacity แบบนี้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าถามว่า 3,000 จานเป็นไปได้ไหมเนี่ย 3,000 เนี่ยมันคือประมาณแค่ 30% ของ 10,000 กับ500 จานเท่านั้นเองดังนั้นคำตอบคือเป็นไปได้แน่นอนเพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าเวลาเห็นร้านนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็คนจะแน่นเกือบตลอดไม่ว่าจะเดินผ่านตอนกี่โมงก็ตามนะฮะนี่คือ กระบวนการทางความคิดแบบ structure thinking นะฮะ ทำให้เราเริ่มเห็นภาพชัดๆขึ้นคือจะบอกว่าถามว่าตัวเลขนี้ถูกไหมไม่ถูกแน่นอนเพราะตัวเลขนี้มันเป็นตัวเลขที่มีการตั้ง เหมือนกับคล้ายๆกับสมมุติเลขอะไรขึ้นมาหลายอันทีเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่น 100,000 คนต่อเขตเงี้ย มิวนิกมี1ล้านคนแบ่งเป็น 100,000 คนต่อเขตอันนี้ก็ไม่ถูกอยู่แล้วถูกไหมฮะประเด็นมันไม่ใช่ความถูกต้องนะประเด็นมันคือการเรียงลำดับทางความคิดเพราะเลขที่ถูกเนี่ยเดี๋ยวคุณไป search เอาได้ นะฮะคุณไป search ได้ว่าเขตที่คุณอยู่มีกี่คนมีร้านอาหารกี่ร้านแต่การเรียงกระบวนการทางความคิดแบบนี้เนี่ยฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ยากเหมือนกันนะไม่ได้ยากหรอกเอาเป็นว่าไม่ใช่ทุกคนจะมีวิธีการเรียงแบบนี้มันต้องฝึกเหมือนกันมันต้องฝึกพอฝึกปุ๊บเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าอันนี้ขอยกความดีความชอบให้กับนายเก่าผมและคุณพ่อคุณแม่ผมโดยเฉพาะคุณพ่อผมเนี่ยคุณพ่อผมเนี่ยเป็นคนคิดอะไรแบบนี้เลยอะ เวลาคิดอะไรเนี่ยจะเขียนออกมาเป็นขั้นเลยนะฮะไล่ให้ดูเลยว่า1 2 3 4สมมุติฐานคือแบบนี้ของจริงมันจึงเกิดแบบนี้ขึ้นซึ่งตอนแรกผมทำไม่เป็นนะแต่ว่านี่แหละฮะผมได้รับการฝึกจากผู้ใหญ่หลายๆท่านรอบๆตัว ก็เลยทำให้เริ่มคิดแบบนี้มากขึ้น มันมีประโยชน์มากโดยเฉพาะเวลาคุณต้องการจะแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆนะเช่นเอาง่ายๆยอดขายตก เวลาพูดคำว่ายอดขายตกเนี่ยมันเป็นคำพูดที่คือมันเป็นปัญหา แต่ว่ามันไม่รู้จะแก้ไงถ้าเกิดคุณไม่มาดูทีละหนึ่งขั้นตอนว่ามันเกิดตรงไหนนะฮะหรือเวลาคุณอยากจะแก้ปัญหาเรื่อง supply chain ของคุณเช่นคุณมีของที่สั่งมาบางทีก็เยอะเกินไปบางทีก็น้อยเกินไปเนี่ยอย่างเช่นผมก็มีปัญหานี้เหมือนกันนะฮะ ผมก็ต้องมานั่งไล่กันกับทีมว่า เรามาดูทีละขั้นตอนเลยสิว่าแต่ละคนตัดสินใจอะไร decision making อยู่ตรงไหนแล้วเขามีข้อมูลอะไรตอนที่เขาตัดสินใจณขั้นตอนนั้นๆนะฮะแบ่งมันออกมาแล้วมันจะช่วยการแก้ปัญหาของคุณง่ายขึ้นเยอะมากนะครับผมคิดว่า structure thinking เนี่ยเป็นอีกหนึ่งในทักษะที่ ฝึกบ่อยๆดีนะครับในนี้เขาเขียนไว้เลยบอกว่าคุณลองคิดเล่นๆก็ได้นะอยู่บ้านน่ะเนี่ยอย่างคุณอาจจะคิดก็ได้ว่าเอ๊ะ ช่วงเนี้ย หม้อทอดไร้น้ำมันอ่ะมันกำลังฮิตใช่ไหมหม้อทอดไร้น้ำมันอ่ะ ขายได้กี่อันในประเทศไทย นะฮะลองตั้งโจทย์อย่างนี้ดูแล้วก็ลองคิดแบบ structure thinking ดูว่าคุณคิดมันได้เท่าไหร่นะแน่นอนคำตอบของคุณมันไม่ถูกเป๊ะอยู่แล้วแต่มันจะช่วยให้เราฝึกกระบวนการของความคิดนี้ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆย้ำอีกครั้งหนึ่งในอนาคตโดยเฉพาะกับปัญหาที่มันซับซ้อนแล้วก็มีตัวแปรเยอะๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Mission To The Moon Podcast นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.